อย่ากลัวความยุติธรรมของกรรม เพราะมันคือสิ่งเดียวในโลกที่ไม่เคยหลับ ไม่เคยลืม และไม่เคยมีอคติ กรรมคือกระจกสะท้อนใจที่เราสร้างขึ้นเองในทุกลมหายใจเข้าออก ยามที่โยมคิดดี พูดดี ทำดี ผลแห่งความดีนั้นก็จะย้อนกลับมาอย่างอ่อนโยน แต่เมื่อใจเราหลงไปในทางผิด คิดร้าย พูดร้าย ทำร้ายผู้อื่น สิ่งที่เราส่งออกไปนั้นจะกลับมาสะท้อนให้เห็นในวันหนึ่งแน่นอน ไม่มีใครหนีพ้นไปจากกรรมได้ แม้เพียงเศษเสี้ยวแห่งจิต เพราะกรรมไม่ได้ลงโทษใคร แต่มันเพียงแสดงผลของการกระทำอย่างตรงไปตรงมา เหมือนเงาที่ไม่เคยห่างกาย เหมือนเสียงที่สะท้อนกลับเมื่อเราตะโกนออกไปกลางหุบเขา อาตมาขอเจริญพรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ธรรมะใจสงบเมื่อพบธรรม ที่นี่โยมจะได้ฟังคำสอนที่แท้จริงของพระพุทธองค์ คำสอนที่ไม่ใช่เพียงให้จำ แต่ให้เข้าใจและนำไปใช้เพื่อเปลี่ยนใจให้เบา เปลี่ยนชีวิตให้ดี บางครั้งโยมอาจสงสัยว่าทำไมคนดีถึงเจ็บปวด ทำไมคนชั่วถึงสุขสบาย แต่แท้จริงแล้วกรรมไม่ได้ตัดสินตามตาเห็น มันทำงานตามเหตุปัจจัย เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกไว้ในดิน เมื่อถึงเวลาเหมาะสม มันจึงงอกงามหรือเหี่ยวแห้งตามการดูแล พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย โยมทั้งหลายลองพิจารณาดูเถิด ชีวิตเราในวันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุแห่งมัน ความสุขหรือทุกข์ล้วนเป็นผลของสิ่งที่เราได้ทำไว้ ถ้าอยากมีชีวิตที่สงบ ต้องเริ่มจากการวางใจให้เป็นกลางต่อกรรมของตน อย่าโกรธกรรม อย่าหนีกรรม แต่ให้เรียนรู้และชำระกรรมด้วยความเข้าใจ ทุกลมหายใจที่เรารู้เท่าทันจิต ทุกความคิดที่เราเปลี่ยนจากโกรธเป็นเมตตา นั่นคือการเริ่มสร้างกรรมดีใหม่ในปัจจุบัน อาตมาอยากให้โยมทั้งหลายจำไว้ กรรมเก่าอาจเปลี่ยนไม่ได้ แต่ปัจจุบันนี้เรายังมีสิทธิ์เลือกทำสิ่งที่ดี เมื่อใจเปลี่ยน ผลแห่งกรรมก็เปลี่ยน เมื่อใจเราหันกลับมาสู่ความดี ความทุกข์ทั้งหลายจะค่อยๆคลายไป เหมือนหมอกที่จางหายเมื่อแสงอาทิตย์ส่องถึง ขอให้โยมทั้งหลายตั้งใจฟังและเปิดใจรับธรรม เพราะบางครั้งคำสอนหนึ่งประโยคอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตได้ในชั่วขณะเดียว โยมเอ๋ย ชีวิตของคนเรานี้หนีไม่พ้นกฎแห่งกรรม ต่อให้เรามีเงินทองล้นฟ้า มีอำนาจเหนือผู้คน แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครหลีกพ้นได้เลยก็คือ ผลของการกระทำของตนเอง อาตมาขอบอกโยมตามความจริงของธรรม ว่ากรรมไม่ใช่สิ่งที่ใครมาบังคับ มันคือผลจากเหตุที่เราทำไว้ ทั้งกาย วาจา และใจ คนที่ทำดีแม้ไม่มีใครเห็น ผลแห่งความดีก็จะรักษาเขาไว้ เหมือนเงาที่ตามตัว แต่คนที่ทำชั่วแม้จะปิดบังทั้งโลก ใจก็ไม่เคยสงบเลย เพราะใจนั่นแหละคือพยานแห่งกรรม โยมลองสังเกตดูเถิด ยามที่ใจเราคิดไม่ดี ใจเราจะร้อน จะอึดอัด จะไม่สบาย นั่นแหละคือผลกรรมในทันที พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่เศร้าหมองนำทุกข์มา จิตที่ผ่องใสนำสุขมา คำนี้เป็นสัจธรรมที่ไม่มีวันเสื่อม เพราะทุกสุขของมนุษย์อยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก โยมบางคนพยายามหนีทุกข์ด้วยการหาความสุขจากวัตถุ จากชื่อเสียง จากการเอาชนะผู้อื่น แต่ยิ่งหนีก็ยิ่งเหนื่อย เพราะทุกข์มันไม่ได้อยู่ข้างนอก มันอยู่ในใจที่ไม่รู้จักปล่อย ไม่รู้จักวาง อาตมาจึงอยากให้โยมทั้งหลายเข้าใจว่า กรรมไม่ใช่สิ่งน่ากลัว ถ้าเราเข้าใจและอยู่กับมันอย่างมีสติ ทุกครั้งที่เราทำดี พูดดี คิดดี ใจก็จะเบา เมื่อใจเบา ชีวิตก็จะสว่าง แม้เจอปัญหาใหญ่ก็จะไม่จมอยู่ในความมืด คนในยุคนี้โยมมักถูกหลอกด้วยภาพลวงของโลก เห็นคนรวยแล้วอยากรวย เห็นคนสวยแล้วอยากเหมือน แต่ลืมไปว่าสิ่งเหล่านั้นไม่จีรัง สิ่งที่อยู่กับเราจนวันตายคือกรรมและจิตของเราเอง ถ้าใจเรามีศีล มีเมตตา มีความซื่อสัตย์ ผลแห่งกรรมย่อมพาให้ชีวิตพบแต่ทางดี แต่ถ้าใจเราหลงผิด เห็นแก่ตัวเอาเปรียบผู้อื่น แม้ภายนอกจะดูสุข ภายในจะเต็มไปด้วยไฟเผาใจ พระพุทธองค์จึงสอนให้เรารู้จักหยุดเพื่อเห็น หยุดความโลภ หยุดความโกรธ หยุดความหลง แล้วจะเห็นสัจธรรมแห่งกรรมชัดขึ้นทุกวัน โยมอย่ากลัวกรรม แต่จงกลัวใจที่ยังไม่ตื่น เพราะใจที่ยังมืดบอดจะสร้างกรรมใหม่ไม่รู้จบ อาตมาขอบอกด้วยความเมตตา ว่าคนเราจะหลุดพ้นจากวงจรแห่งกรรมได้ ก็ต่อเมื่อรู้เท่าทันมัน เห็นมันตามจริง และไม่สร้างเหตุแห่งทุกข์ใหม่เพิ่มอีก เมื่อใดที่โยมเริ่มมองชีวิตด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยความกลัว เมื่อนั้นโยมจะรู้ว่า กรรมไม่ใช่ผู้พิพากษา แต่เป็นครูผู้สอนให้เรารู้จักธรรม และเมื่อใจเข้าใจธรรม ใจก็จะไม่หวั่นไหวต่อผลแห่งกรรมอีกต่อไป โยมทั้งหลาย ชีวิตในทุกวันนี้เต็มไปด้วยความเร่งรีบ เต็มไปด้วยการแข่งขัน เต็มไปด้วยความกลัวว่าจะไม่เท่าคนอื่น ไม่ประสบความสำเร็จ ไม่เป็นที่ยอมรับ แต่โยมรู้ไหมว่า ความกลัวเหล่านี้เองคือเมล็ดแห่งกรรมที่คอยหล่อเลี้ยงทุกข์ให้โตขึ้นในใจทุกวัน อาตมาขอบอกตามความจริงของพระธรรม ว่าไม่มีใครในโลกนี้หลีกหนีกรรมได้ แต่เราสามารถอยู่กับมันด้วยปัญญาไม่ใช่ด้วยความหวาดกลัว พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ผู้ใดทำกรรมใดไว้ ผู้นั้นย่อมเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นเอง คำนี้ไม่ใช่คำขู่แต่เป็นคำปลุกให้เราตื่น เพราะกรรมไม่ได้มาลงโทษเรา กรรมมาเพื่อสอนเราให้เห็นผลของเหตุที่เราสร้าง ถ้าโยมทำดีก็ได้รับผลดี ถ้าโยมทำชั่วก็ต้องรับผลชั่ว ธรรมดาเหมือนปลูกต้นไม้ ปลูกมะม่วงย่อมได้มะม่วง ปลูกหนามย่อมได้หนาม ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุ โยมสมัยนี้หลายคนชอบพูดว่าทำไมชีวิตฉันถึงโชคร้าย ทำไมฉันไม่เจอสิ่งดีๆ แต่โยมลืมดูหรือเปล่าว่า สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราพูด และสิ่งที่เราทำในแต่ละวันนั้น มันเป็นเหตุแบบไหน ถ้าเราหว่านแต่ความโกรธ ความอิจฉา ความริษยา จะให้ผลแห่งความสุขงอกขึ้นได้อย่างไร อาตมาอยากให้โยมมองชีวิตด้วยใจที่เปิดกว้าง เพราะทุกข์ที่โยมเผชิญอยู่ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือกระจกสะท้อนให้เห็นสิ่งที่เรายังต้องเรียนรู้ กรรมเก่าที่เกิดแล้วให้ยอมรับ กรรมใหม่ที่ยังไม่เกิดให้ระวัง พระองค์จึงสอนให้เรามีสติในทุกขณะ เพราะทุกขณะคือจุดที่กรรมเกิด ใจคิดดีเป็นกรรมดี ใจคิดชั่วเป็นกรรมชั่ว ทุกอย่างเริ่มต้นที่ใจ โยมลองสังเกตเวลาที่โกรธ ใจมันร้อน หน้าร้อน มือสั่น นั่นคือไฟของกรรมที่เผาเราอยู่ในปัจจุบัน ไม่ต้องรอชาติหน้า แต่เมื่อใจสงบ ใจให้อภัย ใจมีเมตตา ความเย็น ความสบายก็เกิดขึ้นทันที นั่นคือผลแห่งกรรมดีที่โยมได้สร้าง แล้วเห็นผลในเดี่ยวนั้นเลย โลกทุกวันนี้วุ่นวายเพราะคนไม่รู้จักดูใจตนเอง ชอบโทษสิ่งภายนอก โทษคนอื่น โทษโชคชะตา แต่ไม่เคยมองว่าเรานั่นแหละคือผู้สร้างเหตุ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หมายความว่าไม่มีใครช่วยลบกรรมให้โยมได้ มีแต่โยมเองเท่านั้นที่จะหยุดสร้างเหตุแห่งทุกข์ใหม่ และเริ่มสร้างเหตุแห่งสุขด้วยความเข้าใจ โยมอย่าคิดว่าธรรมะเป็นเรื่องของคนแก่หรือของพระ ธรรมะคือความจริงของชีวิต ใครเข้าใจธรรมะ คนนั้นก็เข้าใจชีวิต และเมื่อเข้าใจชีวิต ใจก็จะไม่กลัวกรรมอีกต่อไป เพราะรู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนยุติธรรมเสมอ กรรมไม่ได้ลงโทษ กรรมเพียงสะท้อนความจริง และเมื่อโยมเห็นความจริง ใจก็จะเบา จะวาง และจะเริ่มเดินบนทางที่พระองค์ตรัสไว้ว่า ทางแห่งความพ้นทุกข์ ชีวิตในโลกปัจจุบันนี้ เต็มไปด้วยสิ่งล่อตาล่อใจ เต็มไปด้วยเสียงรบกวนของกิเลสที่คอยกระซิบให้เราหลงไปตามความอยาก ความโกรธ ความหลง คนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยว่า ทุกสิ่งที่ทำทุกคำที่พูด ทุกความคิดที่เกิดขึ้นในใจนั้น ล้วนเป็นเหตุแห่งกรรมทั้งสิ้น อาตมาขอพูดตามความจริงของธรรม ว่าโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ไม่มีโชค ไม่มีดวงที่ลอยมาจากฟ้า มีแต่ผลของเหตุที่เราได้ก่อไว้ทั้งในอดีตและปัจจุบัน โยมหลายคนมักจะถามอาตมาว่าทำไมฉันต้องเจอเรื่องแบบนี้ ทั้งที่ก็ไม่เคยทำร้ายใคร อาตมาก็จะตอบอย่างเรียบง่ายว่า โยมจ๋าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุ เพียงแต่เหตุบางอย่างเราอาจไม่ได้เห็น เพราะมันเกิดขึ้นในอดีตที่ไกลเกินจำ เหมือนเมล็ดที่เคยปลูกไว้หลายปี พอถึงเวลาฝนตกดินชุ่ม มันก็ผลิดอกออกผล กรรมก็เช่นกัน มันรอเวลาที่เหมาะสมจะให้ผลตามเหตุที่เราทำไว้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า กรรมย่อมติดตามสัตว์ไป เหมือนล้อเกวียนที่หมุนตามรอยเท้าโค หมายความว่าไม่ว่าโยมจะหนีไปไกลเพียงใด ผลแห่งกรรมก็จะตามทันเสมอ แต่โยมอย่ากลัวกรรม เพราะกรรมคือครู ครูที่ไม่เคยพูดเสียงดัง แต่สอนด้วยเหตุการณ์จริงในชีวิตเรา ทุกข์ที่เจอไม่ใช่โทษทัณฑ์ แต่เป็นบทเรียนให้เรารู้จักลดความหลง ลดความถือตัว ลดความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง ยามที่โยมเจ็บปวด โยมอย่าคิดว่าชีวิตไม่ยุติธรรม แต่ให้คิดว่ากรรมกำลังชี้ให้เราเห็นทางที่เรายังไม่ได้แก้ อาตมาอยากให้โยมเข้าใจว่า การกลัวกรรมไม่ช่วยอะไร การเข้าใจกรรมต่างหากที่จะพาเราพ้นทุกข์ ถ้าโยมเข้าใจหลักแห่งเหตุและผล ใจจะเริ่มวางลงได้ จะไม่โกรธเมื่อเจอทุกข์ จะไม่หลงเมื่อได้สุข เพราะรู้ว่าสุขทุกข์นั้นก็แค่ผลของสิ่งที่เราทำ โลกทุกวันนี้สอนให้คนวิ่งตามความสุขภายนอก แต่พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราหาความสงบภายใน เพราะความสงบเท่านั้นจะทำให้เราเห็นกรรมอย่างแจ่มชัด เมื่อเห็นกรรมตามจริง ใจจะไม่โกรธใคร จะไม่ตำหนิใคร เพราะรู้ว่าทุกคนต่างเป็นผลของเหตุที่ตนได้สร้างไว้ โยมทั้งหลาย การรู้เรื่องกรรมไม่ใช่เพื่อกลัว แต่เพื่อเปลี่ยน เปลี่ยนจากความหลงเป็นความรู้ จากความโกรธเป็นความเมตตา จากการโทษกรรมเป็นการเรียนรู้กรรม อาตมาขอย้ำอีกครั้งว่า ไม่มีใครล้างกรรมให้โยมได้ แต่โยมสามารถชำระกรรมด้วยจิตที่สำนึกและตั้งใจทำดีในปัจจุบัน ทุกการให้อภัยคือการดับไฟของกรรม ทุกการเมตตาคือการหว่านเมล็ดดีในใจ และทุกครั้งที่โยมมีสติเห็นความจริงตามที่เป็น นั่นแหละคือการเดินตามทางแห่งพระพุทธองค์ ทางแห่งความเข้าใจและการหลุดพ้นจากพันธนาการของกรรมทั้งปวง โยมทั้งหลาย ชีวิตของคนยุคนี้เต็มไปด้วยความเร่งรีบ เต็มไปด้วยความคาดหวัง เต็มไปด้วยการขัดขานที่ไม่รู้จบ แต่ในขณะเดียวกัน ใจของโยมกลับอ่อนแอและเหนื่อยล้า เพราะไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น คือผลของกรรมที่เราทำไว้ทั้งในอดีตและปัจจุบัน อาตมาขอบอกโยมตามความจริงของพระธรรมว่า กรรมไม่เลือกชนชั้น ไม่เลือกเวลา ไม่เลือกสถานที่ ใครทำเหตุอย่างไรย่อมได้ผลอย่างนั้นเสมอ โลกทุกวันนี้คนมากมายหลงคิดว่าความสำเร็จมาจากความพยายามเพียงอย่างเดียว แต่ลืมไปว่าเบื้องหลังของความพยายามนั้น คือกรรมดีที่เราได้สะสมไว้ คนที่มีศีล มีธรรม มีเมตตาในใจ แม้จะไม่ได้วิ่งเร็วเท่าคนอื่น แต่ทางที่เขาเดินย่อมมั่นคงกว่า เพราะใจที่สะอาดไม่สร้างเหตุแห่งความเดือดร้อน พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตเป็นใหญ่ จิตเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยจิต หมายความว่า ใจที่คิดดีจะสร้างโลกที่ดี ใจที่คิดชั่วจะสร้างโลกที่ชั่ว ทุกอย่างเกิดจากใจของโยมเอง ไม่ใช่จากโชคชะตา โยมบางคนอาจบ่นว่าทำไมฉันพยายามดีแล้วแต่ยังล้มเหลว ทำไมฉันซื่อสัตย์แต่กลับโดนโกง อาตมาขอให้โยมเข้าใจเถิดว่า ผลของกรรมไม่ได้เกิดขึ้นทันทีเสมอไป บางกรรมให้ผลช้าเหมือนน้ำซึมลงดิน บางกรรมให้ผลเร็วเหมือนไฟลามหญ้า แต่ไม่มีกรรมใดสูญเปล่า เพราะธรรมะของพระพุทธเจ้าทรงเที่ยงตรงเกินกว่าคำพูดของมนุษย์ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ผลของกรรมย่อมส่งคืนอย่างยุติธรรมเสมอ โยมอย่าเพิ่งท้อแท้ในความดี เพราะความดีแม้เล็กน้อยก็ไม่สูญหาย เหมือนหยดน้ำที่ค่อยๆรวมกันเป็นสายธารแห่งบุญ ส่วนความชั่วแม้เพียงนิดเดียวก็สามารถเผาใจให้มืดมัวได้ โยมในยุคนี้มักให้ค่ากับสิ่งที่มองเห็นภายนอกมากเกินไป ลืมไปว่ากรรมคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในใจ ถ้าใจเต็มไปด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง ต่อให้ภายนอกมีเงินทองชื่อเสียง ใจก็ไม่เคยสงบ แต่ถ้าใจเต็มไปด้วยเมตตาและปัญญา ต่อให้ชีวิตเรียบง่าย ก็มีความสุขได้อย่างแท้จริง อาตมาอยากให้โยมทั้งหลายหันกลับมาดูใจตนเอง ว่าวันนี้เรากำลังสร้างเหตุแบบใดอยู่ ทุกคำพูด ทุกการกระทำทุกความคิดล้วนเป็นพลังของกรรมที่กำลังปั้นอนาคตของโยมอยู่ในขณะนี้ ถ้าอยากพ้นทุกข์ต้องเริ่มจากการหยุดสร้างเหตุแห่งทุกข์ หยุดทำร้ายใจตนเองด้วยความคิดลบ หยุดทำร้ายผู้อื่นด้วยวาจาและการกระทำ แล้วหันมาสร้างกรรมดีด้วยใจเมตตา ด้วยการให้อภัย ด้วยการเสียสละ เพราะสิ่งเหล่านี้ต่างหากคือทางแห่งการหลุดพ้นที่แท้จริง โยมอย่ารอชาติหน้าเพื่อเริ่มต้นทำดี เพราะทุกลมหายใจคือโอกาสแห่งกรรมใหม่ ถ้าใจโยมตั้งมั่นในธรรม รักษาศีล เจริญสติ ผลแห่งกรรมดีจะค่อยๆปรากฏให้เห็น ชีวิตจะค่อยๆเบา ทุกข์จะค่อยๆคลาย เหมือนแสงอรุณที่ค่อยๆไล่ความมืดออกไปจากใจ และเมื่อถึงวันนั้น โยมจะเข้าใจว่า ความยุติธรรมของกรรมไม่เคยน่ากลัวเลย มันเพียงแต่สอนให้เรารู้ว่า ทุกสิ่งที่เราทำในวันนี้กำลังสร้างพรุ่งนี้ของเราอยู่ทุกขณะ โลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว เทคโนโลยีเติบโต ความสะดวกสบายมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันใจของมนุษย์กลับอ่อนแรงลง อาตมาเห็นโยมหลายคนทุกข์เพราะใจไม่มั่นคง ทุกข์เพราะถูกกรรมสะท้อนกลับมาในรูปแบบที่คาดไม่ถึง บางคนเสียใจเพราะคนรักจากไป บางคนหมดแรงเพราะชีวิตไม่เป็นอย่างหวัง แต่แท้จริงแล้วโยมเอ๋ย ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นผลของเหตุที่เราสร้างไว้ด้วยมือของเราเอง กรรมไม่ได้ลงโทษใคร มันเพียงแสดงผลตามเหตุอย่างตรงไปตรงมา พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ผู้ใดหว่านเหตุใดไว้ ผู้นั้นย่อมได้รับผลแห่งเหตุนั้นเอง ไม่มีคำว่าสุ่ม ไม่มีคำว่าบังเอิญ มีเพียงความยุติธรรมอันเที่ยงตรงของธรรมะ ที่คอยเตือนให้เราไม่ลืมว่า ชีวิตนี้เป็นของชั่วคราว ทุกอย่างที่เรามีไม่ว่าจะทรัพย์สิน ตำแหน่งหรือชื่อเสียง ล้วนไม่สามารถหนีกรรมได้เลย โยมบางคนเมื่อได้สุขก็หลงคิดว่าเป็นเพราะตนเก่ง แต่เมื่อได้ทุกข์กลับโทษฟ้า โทษโชค โทษผู้อื่น อาตมาขอบอกโยมด้วยเมตตาว่า การคิดเช่นนั้นยิ่งเป็นการสร้างกรรมใหม่ เพราะเป็นการปฏิเสธความจริงของธรรม กรรมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่ใจที่ไม่ยอมรับผลของกรรมต่างหากที่ทำให้ทุกข์ หากโยมเข้าใจและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมีสติ ใจจะเริ่มเบา จะเริ่มมองเห็นว่าทุกข์นั้นไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพื่อนผู้มาเตือนให้เราหยุดสร้างเหตุแห่งทุกข์ต่อไป พระพุทธองค์ทรงสอนให้เรารู้จักอิทธปัจจยตา คือหลักแห่งเหตุและปัจจัย ทุกสิ่งที่เกิดมีเหตุ และทุกเหตุย่อมมีผล เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว โยมจะเริ่มไม่กลัวกรรม เพราะจะเข้าใจว่าทุกข์ที่เกิดในวันนี้เป็นเพียงผลของเหตุที่ผ่านไป และเรายังมีโอกาสสร้างเหตุใหม่ที่ดีกว่าได้ในวันนี้ อาตมาอยากให้โยมฝึกสติให้มาก ทุกครั้งที่จิตจะคิดร้ายให้หยุด ทุกครั้งที่วาจาจะพูดทำร้ายใคร ให้หยุด ทุกครั้งที่กายจะทำสิ่งผิดศีลให้หยุด การหยุดนั่นแหละคือการตัดวงจรแห่งกรรม เพราะถ้าเราไม่หยุดเราก็จะสร้างเหตุให้กรรมหมุนเวียนไปไม่มีวันจบ โยมอย่าลืมว่าแม้เพียงความคิดเล็กๆ ก็เป็นเหตุแห่งกรรมได้ ใจที่คิดร้ายจะส่งพลังร้ายออกไป ใจที่คิดดีจะส่งพลังดีออกไป เมื่อโยมเริ่มฝึกเห็นจิต เริ่มรู้ทันกรรม ใจก็จะค่อยๆสงบ ความกลัวจะหายไป ความโลภจะจางลง ความเมตตาจะเกิดขึ้นแทนที่ และเมื่อใจเต็มไปด้วยเมตตากรรมเก่าก็จะอ่อนกำลังลง เหมือนไฟที่ไม่มีฟืนใหม่มาสุม มันดับไปเองด้วยความสงบ โยมทั้งหลาย ชีวิตนี้สั้นนัก อย่าใช้เวลาไปกับการโกรธกรรม แต่จงใช้เวลาทำความเข้าใจกับมัน เพราะเมื่อเข้าใจกรรม ใจจะเริ่มเห็นธรรม และเมื่อเห็นธรรม ใจก็จะหลุดพ้นจากความกลัวทั้งปวง โยมทั้งหลาย ในยุคที่โลกหมุนเร็วเช่นนี้ ผู้คนต่างหลงคิดว่าความสุขอยู่ที่การได้ครอบครอง ได้เป็นเจ้าของ ได้มีมากกว่าผู้อื่น แต่ยิ่งได้มากเท่าใด ใจกลับยิ่งวุ่นวาย เพราะความอยากนั้นไม่มีที่สิ้นสุด อาตมาขอบอกโยมด้วยความเมตตา ว่าแท้จริงแล้ว ต้นเหตุแห่งความทุกข์ในชีวิตมนุษย์นั้น ไม่ใช่สิ่งภายนอก แต่คือตัณหาในใจที่อยากได้ อยากเป็น อยากมี ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนกรรมให้เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เพราะตัณหาเป็นเหตุทุกข์จึงเกิด และเมื่อใจยังมีตัณหา กรรมก็ยังหมุนเวียนไม่รู้จบ โยมบางคนพยายามหลีกหนีทุกข์ด้วยการเปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนคนรัก เปลี่ยนงาน แต่ไม่เคยเปลี่ยนใจ จึงต้องพบกับกรรมเดิมในรูปแบบใหม่อยู่เรื่อยไป เพราะใจเดิมยังไม่เรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านมา อาตมาอยากให้โยมลองหยุดและพิจารณา ว่าในทุกข์ที่โยมเผชิญอยู่ขณะนี้มีสิ่งใดซ่อนอยู่ ทุกข์ไม่ได้มาเพื่อทำร้าย แต่มาเพื่อเตือน เพื่อให้โยมเห็นความจริงว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่ใช่เรา ไม่ควรยึด หากโยมมองทุกข์ด้วยความเข้าใจ ใจจะค่อยๆอ่อนลง ความโกรธจะจางหาย ความกลัวจะลดลง เพราะเห็นว่าทุกข์ก็แค่ผลของกรรมที่เราทำไว้ และเมื่อผลของกรรมหมด ทุกข์ก็ย่อมหายไปเอง เหมือนฝนที่ตกแล้วหยุด เหมือนคลื่นที่ซัดแล้วสงบ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า เมื่อเห็นเหตุแห่งทุกข์และดับเหตุแห่งทุกข์ได้ ความพ้นทุกข์ก็ปรากฏ ซึ่งหมายความว่าเมื่อโยมเห็นว่าต้นเหตุอยู่ที่ใจที่หลงยึด และเริ่มฝึกปล่อยวางด้วยปัญญา ใจก็จะไม่ถูกกรรมลากไปอีก โยมทั้งหลาย อาตมาอยากให้เข้าใจว่า การรู้เรื่องกรรมไม่ใช่เพื่อกลัวกรรม แต่เพื่อเข้าใจชีวิต เพราะกรรมคือกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นตัวเอง เห็นความคิด เห็นเจตนา เห็นจิตที่แท้จริงของเรา คนที่เข้าใจกรรมย่อมไม่ดูถูกผู้อื่น เพราะรู้ว่าทุกคนต่างอยู่ในวงล้อแห่งเหตุและผลของตนเอง เมื่อเราไม่ตัดสินใคร ใจก็สงบ เมื่อเราให้อภัย ใจก็เบา และเมื่อเราทำดีโดยไม่หวังผล ใจก็สว่าง นั่นคือหนทางของการสร้างกรรมดีที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงการให้ทานด้วยมือ แต่คือการให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ โลกในวันนี้ต้องการคนที่เข้าใจกรรม เพราะเมื่อเข้าใจกรรมจะไม่โกรธง่าย จะไม่สร้างเหตุแห่งทุกข์ใหม่ จะมีเมตตาแม้ต่อผู้ที่ทำร้ายเรา และนั่นแหละคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเข้าถึง คือความเข้าใจอันยิ่งใหญ่ที่ปลดปล่อยใจจากพันธนาการของกรรม ให้เป็นอิสระจากความกลัวและความหลง อยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ และใช้ชีวิตด้วยความเมตตาและปัญญาในทุกลมหายใจ
โยมทั้งหลาย อาตมาขอสรุปธรรมในวันนี้ด้วยใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา อยากให้โยมทั้งหลายระลึกไว้เสมอว่า อย่ากลัวความยุติธรรมของกรรม เพราะกรรมคือกฎแห่งธรรมชาติที่เที่ยงตรงกว่าคำพูดของมนุษย์ ไม่มีใครหลอกกรรมได้ ไม่มีใครหลบหนีผลแห่งเหตุที่ตนเองได้ก่อไว้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน หมายความว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราไม่ใช่เพราะโชคดีหรือโชคร้าย แต่เป็นผลจากเหตุที่เราสร้างไว้ด้วยมือและใจของเราเอง อาตมาจึงอยากให้โยมมองกรรมด้วยปัญญาไม่ใช่ด้วยความกลัว เพราะความเข้าใจในกรรมคือหนทางสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง โยมลองพิจารณาดูเถิด ทุกครั้งที่เราคิดดี พูดดีทำดี ใจเราจะเบา ชีวิตเราจะสว่าง แม้จะมีทุกข์เข้ามากระทบ ใจก็ไม่สั่นคลอน แต่เมื่อใดที่ใจเรามืดด้วยความโกรธ ความอิจฉา ความหลง เมื่อนั้นกรรมชั่วย่อมเริ่มทำงาน ความทุกข์จะเข้ามาเผาใจเราทันที นี่คือความจริงที่พระองค์ทรงสอนว่า กรรมไม่ต้องรอชาติหน้า แค่ใจเราคิดไม่ดี ผลของความคิดนั้นก็เกิดขึ้นแล้วในปัจจุบัน อาตมาอยากให้โยมทั้งหลายหันกลับมามองใจตนเอง เพราะใจนี่แหละคือต้นทางของกรรม ถ้าใจสงบ กรรมก็ไม่อาจครอบงำเราได้ ถ้าใจมีสติเราจะรู้เท่าทันการกระทำของตน และจะไม่สร้างเหตุแห่งทุกข์ใหม่ขึ้นอีก การเข้าใจกรรมจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของศาสนา แต่คือความจริงของชีวิตที่ทุกคนต้องเผชิญ โยมทั้งหลายอย่ารอให้กรรมมาสอนด้วยความเจ็บปวด แต่จงเรียนรู้จากวันนี้ด้วยสติและเมตตา ทุกลมหายใจคือโอกาสแห่งการเปลี่ยนแปลง โอกาสในการชำระใจให้สะอาด โอกาสในการสร้างเหตุใหม่ที่ดีงามกว่าเดิม อาตมาขอฝากไว้ว่า จงกล้าทำดีแม้ไม่มีใครเห็น เพราะกรรมดีไม่เคยสูญ จงระวังใจแม้ในยามลำพัง เพราะกรรมเริ่มจากความคิดเพียงเสี้ยวเดียว พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าใจเราบริสุทธิ์ ชีวิตก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดี ความทุกข์จะค่อยๆคลาย ความสงบจะค่อยๆเกิดขึ้น และเราจะเริ่มเข้าใจว่า แท้จริงแล้ว กรรมไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูผู้ซื่อสัตย์ที่สุดในชีวิตของเรา อาตมาขออนุโมทนากับโยมทั้งหลายที่ตั้งใจเสียสละเวลาเข้ามาฟังธรรมในวันนี้ ขอให้สิ่งที่โยมได้รับไม่ใช่เพียงคำพูด แต่เป็นแรงบันดาลใจให้เริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยสติและปัญญา ให้น้อมนำธรรมะเรื่องกรรมไปใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งในยามสุขและยามทุกข์ เมื่อโยมเห็นกรรมตามความจริง ใจจะไม่กลัวกรรมอีกต่อไป เพราะจะรู้ว่าความยุติธรรมของกรรม คือความเมตตาของธรรมชาติที่สอนให้เราเป็นผู้ตื่นรู้ และเมื่อใจตื่นรู้ ความทุกข์ทั้งปวงก็จะดับไปด้วยปัญญาที่สว่างในใจ อาตมาขอเจริญพรให้โยมทั้งหลาย เจริญในธรรม พบแสงสว่างแห่งสติในทุกลมหายใจ และขอให้กรรมดีทั้งหลายที่โยมได้กระทำไว้ จงเป็นเครื่องนำทางสู่ความสงบและความพ้นทุกข์ในชีวิตนี้และทุกภพทุกชาติ